สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพ่อวันที่ห้าธันวา เดินทางมาที่ ริมกวานพะเยา เขามีการจัดงานนะ สอบถามคนในพื้นที่แล้วว่า ในวันที่ปิดยาวๆนักปิดวันนักขัตฤกษ์นะ เขาก็จะมีการจัดเป็นเหมือนตลาดนัด ยามเช้านะ สังเกตได้ว่า อาจจะมีร้าน ขายกาแฟ อาหารเช้าพวกของกินเล่นนะ ของกินแบบง่ายๆ เหมือน เราไปแคมปิ้งนะ แต่ละร้านเขาก็มี วางโต๊ะสำหรับให้บริการ นักท่องเที่ยวนะ ก็จะเป็นลักษณะมีโต๊ะเก้าอี้เล็กๆ โต๊ะเก้าอี้แคมปิ้ง โต๊ะเก้าอี้เหมือนเราเป็นภาคสนาม นะ ที่เราไป ในกิจกรรมที่เราเดินทางไปนะ พวกคนที่นักท่องเที่ยวที่เป็นขี่มอเตอร์ไซค์มา เป็นนักท่องเที่ยวที่มาด้วยรถยนต์ นักท่องเที่ยวที่เขามาพัก แถวๆบริเวณริมกวานเนี่ย ก็จะมา กับบรรยากาศนะ มาถ่ายภาพมานั่ง บริเวณโต๊ะเก้าอี้ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เหมือนเรามาแคมปิ้ง ได้มองไปด้านหน้าที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะ อ่า ก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งที่ ตื่นตาตื่นใจกับคนที่ผ่านไปผ่านมานะ มีคนมาออกกำลังกาย มีคนมาเดินจับจ่ายสินค้า มีคนเดินมา หาอาหารกินยามเช้า หรือว่ากินของง่ายๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวม นะ ศูนย์รวมก็สังเกตดูมีอาหารที่หลากหลายนะ เหมาะสำหรับคนที่กินเบาๆ สำหรับคนที่กินหนักๆ มีคนมาออกกำลังกายนะ เดินบ้าง ขี่จักรยานบ้างนะ เข้ากับบรรยากาศที่ ในยามเช้าของริมกวานพะเยา มีคนมาตกปลานะ มีตกปลานะ พาครอบครัวมาเที่ยวมาถ่ายภาพ ตามมุมต่างๆที่เขาจัดให้นะ มีกิจกรรม ดนตรีนะ ดนตรีในสวน อาจจะเป็นดนตรีพื้นเมืองนะของชาวพะเยา มี เด็กๆน้องๆนะ มาแสดงดนตรี ขับกล่อมนะ แล้วก็เปิดหมวก ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะ สร้างสรรค์แล้วก็เป็นเพื่อให้ มีสีสันใน ในการจัดงานแต่ละครั้ง นะ ผู้คนก็เยอะนะ ในชาวต่างชาตินะ ชาวต่างชาติก็มากัน หลายคนนะ นะ เป็นช่วงเทศกาลที่หยุดยาว แล้วก็มีการท่องเที่ยวในเศรษฐกิจเราก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็ฟื้น ฟื้นตัวได้ดี ทีเดียวเลยนะ อันนี้น้องๆเข้ามาแสดงดนตรีเปิดหมวกนะ เปิดหมวกก็เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะ แล้วก็ เป็นสีสันของงานนะ สีสันของงานอีกกิจกรรมหนึ่งนะ มีโอกาสก็เดินทางมาแวะเวียนมาเที่ยวกันนะ ที่กวานพะเยานี่ก็ก็จะมีกิจกรรม เรื่อยๆนะกิจกรรมเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องนะแต่งานนี้ก็แปลกตาดีตรงที่ว่าเน้นในเรื่องของการ ทำจำลองแบบแคมปิ้งนะ คนที่มาตกปลาก็มีความเพลิดเพลินนะเพลิดเพลิน ตกปลานี่ก็เยอะมากนะนะเยอะมากแล้วก็ เป็นช่วงฤดูที่เขาให้สามารถตกปลาได้ น้ำก็จะลดลงไปเยอะพอสมควรหลังจากที่ ประมาณเดือนตุลาเนี่ยนะเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยน้ำเกือบล้นตลิ่งนะเกือบล้น อ่างเก็บน้ำนะ วันนี้น้ำลดลงพอสมควรว่า เมื่อเช้าเขามีการแข่งเรือนะมีการแข่งเรือแต่ไม่มีโอกาสได้มาถ่าย นะพอดีเดินผ่านไปก็ไปเจอน้องๆที่เขาขี่ มอเตอร์ไซค์มานะคล้ายๆเห็น อยู่ใน TikTok นะเขาก็มาจอดอยู่ที่ร้าน ขายกาแฟอยู่แถวๆริมกวานนะก็เป็นมอเตอร์ไซค์หลายคนที่เขาขี่ออกมาแล้วก็ไป แคมปิ้งที่ต่างๆนะฉะนั้นในงานนี้ก็เป็นงานที่ เอ่อเป็นการจำลองที่ ดูแล้วก็แปลกตาดีแล้วก็เหมาะสำหรับรับนักท่องเที่ยว ที่มาจากในพื้นที่ต่างๆที่มาเยี่ยมชมนะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการไปขี่เรือนะ ขี่เรือแล้วเพื่อจะไป นมัสการที่วัดนะตรงข้ามเป็นวัดกลางน้ำนะของอ่างเก็บน้ำที่กวานพะเยา เขาก็มีบริการให้นะ ก็สามารถ นั่งเรือไป นมัสการที่วัดนั้นได้ก็เชิญชวนนะแวะมาที่กวานพะเยาแล้วก็มาดูกิจกรรมต่างๆมีสีสันที่ แปลก ใหม่อยู่เสมอนะก็ขอบคุณมากที่มีการ ติดตามช่องผอ.พิทักษ์พากินเที่ยวนะขอติดตามครั้งต่อไปขอบคุณมากครับ